สวัสดีค่ะ พวกกระเทยอีฉันกลับมาแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยก็คือ กลับมาอีกแล้วเนาะ ใช่ ฉันรู้ทุกคนอยากให้ฉันกลับมาแน่ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลงค่ะมึงนะ วันนี้เนี่ยทางฝั่งของ Short Creepy Story ว่าซ่าน Story นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ก็ได้ทำการอัปเดตตัวของเนื้อเรื่องใหม่กับ Halloween Story นะคะ ก็คือ Homecoming บ้านกำลังมานะคะ ถ้าไปตามตัวบ้านกำลังมา ซึ่ง ก็กูโง่อังกฤษวะ <laughs> กูแปลแบบนี้ปุ๊บกูดูโง่อังกฤษมากเลย โอเค ไม่โหลดช้าเนอะเข้ากันเลยเหอะ นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป gameplay นะคะ ถ้าใครอยากจะดูแบบสรุปเนื้อเรื่องแบบ เรื่องของ Road 19 ไอเรื่องน่ากลัวน่ากลัว หรือว่าจะเป็นเรื่องของ เพื่อนข้างบ้านก็ไปดูนะคะ Homecoming กลับบ้าน โอ้โห แปลให้กูซะน่ารักเลย <laughs> กูแปลบ้าน บ้านกำลังมา กลับบ้านนะคะ สำหรับการแช่ที่ดีที่สุด อะไรเนี่ยพิซซ่า We are regulate playing with high อุ๊ย สองนิ้วตอแหลมึง ตอแหลค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้องตอแหล โดยในเนื้อเรื่องนี้อีฉันขอดูแป๊บหนึ่งนะคะว่ามี อุ๊ย อีอะ อุ๊ย cutscene หรือว่าอะไร ไม่ขยับตัวได้ ฉันว่า cutscene อีดอก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ก่อนจะไปในเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมี bug สุดท้ายไม่ใช่ bug สิแพ็กเกจ Mom and come back แม่ฉันกลับมาแล้ว แม่หนูกลับมาแล้ว แม่ฉันกลับมาแล้วว่าซั่น Oh, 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 what the fuck? It's open. โอ้ หนังสือพิมพ์ newspaper แม่อยู่ไหน แม่ไม่อยู่บ้าน เมื่อแม่ของฉันไม่อยู่บ้าน ฉันก็ต้องสำรวจนะคะทุกคน อีเหี้ย กูเปิดเพลงเจียเฟย อุ๊ย ฮัลโหล เปิดประตูก็ไม่ได้ แม่อยู่ไหนอะ มัม มัมจ๋า มัมบ่อยู่บ้าน Hello. Can anyone else? Is anyone else? Can anyone else? คือ what the fuck มาก มีใครอยู่แถวนี้ไหม ไม่มีเลย เฮ้ แม่ฉันหายไปไหน <gasps> Mirror, mirror on the wall, who is the fairest? อะไรเนี่ย จัดลูกกาย What? เฮ้ย แต่ว่ามีเสียงพากย์นะมึง Mirror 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 on the wall who the freaking service ทุกคน ไม่ใช่ที่เสียงแปลกๆเลย ข้างล่าง ฉันจะหมาแม่เหรอ แม่ไม้ แม่ไม้ อ่ะด้วยแม่ อีสเต็กมัมยุดลี่พ่อมึงกูไม่สน เฮ้ ปิดประตูก่อนได้ไหมอ่ะฉันกลัวว่าเดี๋ยว มันมีตัวอะไรจัมสแกร์ฉัน What's the door? กูกลัวมีจัมสแกร์อ่ะไอ้เหี้ยตรงเนี้ยกูเปิดไว้ก่อน ผีมาจะตั้งตัวได้ ช่วยไหมฉัน ไอ้เหี้ยกระตุกโอ้โหตกใจ ฉันต้องไปชั้นสองต่อวะ ฉันไม่ได้เห็นอะไรเนาะ แฮ่ Mirror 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 on the wall who the freaking service ไม่ใช่ ทำเหี้ยอะไรต่ออะ วีนไอ้เหี้ยกูไม่กลัวแล้วกูวีนเนี่ย ให้กูทำเหี้ยอะไร ที่ต้องโอ้ what the heck แมว เอ๊ะ คุ้นจ้ะ แมวจรจัดเหรอ หรือว่าเรื่องราวมันจะเชื่อมกัน มันเป็นแมวตัวเดียวกันกับไอ้นั้นอะ กับ ไอ้นั้นอะอะไรวะไอ้ Nightmare Next Door อะ เฮ้แล้วฉันต้องทำอะไรฉัน แมวข้างนอก อุ้ยเราเป็นลูกสาวเหรอ Inspector ดีๆ Mom don't smell อะไรเนี่ย แม่เราโดนอะไร October It lady been a week ซัจินวีนี่มันเป็นเวลา เท่าไหร่แล้วใช่ไหม The Mood ไม่ นี่มันเป็นเวลานานแล้วที่เราย้ายมาที่นี่ แล้วมัมอ่ะ กูเปิดไว้ก่อนได้ไหมกูกลัว แล้วแม่มึงก็ไม่ให้ข้อมูลที่อะไรให้กูด้วยอีดอก เอ้ย เฮ้ย ทีวี เหมือน พวกเราจะดู ไม่นานมานี้ ใช่ยังไง มันไม่มี quest บอกอ่ะ หนูเดี๋ยวมันไม่มี quest บอกให้เราอ่ะ โอเค เรากดคลิกที่ทีวีเสร็จ ที่ไหนต่อ โอเค guys ไอ้เหี้ย I should clean it soon. อุ้ย เหี้ย What the fuck? Mirror on the wall โปรดช่วยฉัน Mirror on the wall Mirror on the wall ก็ช่วยไม่ได้ Mirror on the wall Mirror on the wall เฮ้ ว้ายประตูเปิดได้ อันยัง ปิดประตูก่อนอีสัตว์ Put to the back เอ้ย put the back เอ้า put to the back อะไร อ๋อ นี่ห้องนอนเรา แล้วก็ sleep in the bed อะไรเนี่ย โชว์ โชว์การแสดง กูตกใจเหี้ย กูตกใจไฟด้านล่างอะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อทุกคน ลงไปลาว อุ้ย ห้องนี้เปิดได้ ห้องนอนแม่แน่เลย ปิดกะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อีดอก แบตเตอรี่ กูนึกว่า อ่ะ มี password ด้วย มีจดหมาย มี password นี่ไงจดหมายเนี่ยทุกคนเห็นไหม แค่ได้จดหมาย here. Did you see? Did you see that? 8 อ่ะ กูเขียนเลขตัวเดียวแล้วกัน 8 ไม่ใช่ หารหัสค่ะ เอ๊ะ กูจำได้ว่ามันไม่ได้มีเทียนตรงนี้นะ มันมาได้ไงอะ เปิดได้ทุกห้องเลยนี่นา โอ้ what the fuck เปียโน จดหมายเขียนว่าอะไร อะไร Kiss my toilet มีดห้องน้ำ ห้องเก็บของ closet closet คือห้องตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องของฉัน อันยอง อาย น่ากลัวจังหู My room น่าจะ3ว้ายตกใจอีสัตว์ ไอ้เหี้ยว้ายตก <laughs> กูตก ฉันรู้ว่าทุกคนแบบ น่าจะบอกใช่ไหมว้ายตกใจ มึงตกใจได้ตอนไหนมึงแต่เมื่อกี้คือตัวกูสะดุ้งนะ ตัวกูสะดุ้งเลยนะมึง กูไม่ได้เมื่อกี้ตัวกูสะดุ้งนะ แต่ก็คือกูกรี๊ดไม่ได้อีสัตว์ แม่กูนอนแล้วค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวถ้ากูกรี๊ดเดี๋ยวเสียงมันดังเดี๋ยวแม่กูตื่น ไม่เอาไม่ตลก เรียบร้อยข้างล่างเสียงทุกคน เฮ้ย Stranger ไม่กลัว มาดิสัตว์ กูต่อย ต่อยหน้าหันมา มึงจากกูน้อยไปค่ะ กูบูลลี ห้องนี้ได้ ไอ้เหี้ย กูเปิดห้องนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ what the fuck เขาบอกว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ ฉันลองเปิดนี้ ฉันว่ามี jump scare 3เอาของมาเลยช่างแม่ง กูไม่สน Kitchen มันมี kitchen kitchen คือ 5ไหม ไม่ stronger อันนี้จะเป็น closet 53 อะไรนะ เดี๋ยวฉันขอเอาเซฟไปก่อนละกัน ไอ้นั้นทุกคน 53 3 แมว 5 ตู้ 6 ห้องน้ำ กูว่าถ้ากูหันหลังไปกูเจอแน่ว่าแล้วไอ้สัตว์ ไหน ไอ้เหี้ย แล้วกูจะทำความสะอาดห้องแล้วมึงมาทำแบบนี้ เหี้ยมาก ไอ้เหี้ยมึง อีผีเหี้ยไหน ไหน มึงมีปัญหากูนะ แล้วก็ 8 ใช่ปะ ตรงนี้คือ 8 แล้วตู้เสื้อผ้าไหนอะมึง โอ้ย ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหน อ๋อ ครบ ก็ถ้าเรียงนะ Toilet Closet ก็จะต้องเรียงเป็น 8 8 6 8 6 5 3 8 6 5 3 3 8 6 5 3 3 ไม่กลัวมาดิ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน ปิดประตู มันไม่อยู่ ก็ปิดเลยสิคะ 8 6 5 ไม่ 8 6 3 5 3 8 6 5 3 3 ฮะ เดี๋ยว 5 6 สต็อกคือ 3 closet คือห้องนี้ถ้าห้องนี้เป็น closet ก็จะเป็น 8 3โอ๊ย ห้องนี้ไม่ใช่ closet อ่ะเอากาน้ำนำอะไรกูไม่รู้ อ่ะถ้าเราเอา3น้ำมั่งนะ3 3เลยวะ 3 6 สต็อกคือ 5 closet คือ 3 my room คือ 8 <gasps> My god ไอ้เหี้ย ปิดประตูก่อน แปลว่า ไอ้กาน้ำคืออ๋อมีกาน้ำอยู่อีสัตว์กูก็ควาย Electronic bin this is the bin Electronic bin before this bin ไม่จ่าย โอ้โห ครั้งเยอะจัง โอไฮโออีดอก Ferrari Note Ferrari Note What the fuck อย่าบอกนะว่า นี่เป็นการหนีแล้ว <laughs> มึงแต่กูยังไม่พร้อมที่จะหนีนะ กูบอกก่อน กูยังไม่พร้อมหนีนะเว้ย โอ้ยหี อันนี้ some flashlight โชคดีที่กูปิดไฟ เอ้ย what Dear daughter อุ๊ย นี่ได้แต้มแล้วไง จดหมาย Dear daughter I hear you แล้วคือมึงมันมืดมาก แล้วคือกูสาระแน โอ้ เฮีย 여보세요 โอ้ โอ้ bitch ไม่เอานะ มัม ไม่เอาจริงดิ แม่ มามี แล้วมา แล้วกูอ่านโน้ตเอาแล้วได้เลย อ่านโน้ตแล้ว ปลอดภัย คุณที่มีชีวิตความสุขอยู่ยาวนาน ฮะ ก็ได้ ending ที่เท่าไหร่ ได้ ending เท่าไหร่ You know about your father ending ที่หนึ่ง ending แรกก็คือ กูรอด
每次都想装作很倔强，但是真的自己。